ทำไมพี่บอกพยายามเปิด
ไหน
เปิดแต่ตัวเดียว
ครับผม ตรงนู้นแบบปลั๊ก ไม่มีปลั๊กปลั๊กเสียบไม่ถึง เสียบไปไฟจะดับ กลัวจะช็อตไง เสียบให้ลึกเลยเลย ไม่ถึงไง ช็อตมามันตุ้มดับหมดเลย
ปาติโมก ก็กว่าจะเสร็จตอนไหนอะปาติโมก
ปฏิโมกข์ถ้าสวดปฏิโมกข์ก็เกือบชั่วโมงอ่ะ
เราก็ต้องเดินหนีไม่ต้องท่อไม่ต้องฟังนะ
ครับไม่ได้เป็น พิธีกรรมทางพระสงฆ์
นี่เหมือนเหมือนทางทัพอันเย็นเลยอะ
คล้ายๆเดี๋ยวพอทำวัดเสร็จแล้วก็เขาก็จะอธิษฐานเข้าพรรษาไง
ตอนจบน่าจะปาติโมกข์
อ๋อปฏิโมกข์เมื่อวานแล้ว ใช้ตรงเนี้ย
ทำไมไม่ยอมพับเพียบอะ
ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ทำไมเขาแบบพับ
คุกเข่า
พระเทพบุตรทำไมเขาไม่เจ็บขาเลยอะ
ต้องฝึก
เขาฝืนตั้งหลายรอบเขาปวดตั้งนาน
โอ้ฝึกนั่นแหละ ฝึกฝึกจนเข่าด้านน่ะ เข่าด้านแล้วจะทนได้ ใหม่ๆก็จะเจ็บอยู่ แค่นี้พอ